เกมเริ่มนะครับจะเป็นระยองในชุดเหลืองนะครับที่จะเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนทางซ้ายมีเติมแล้วซิปโควิดซิปโควิดจี้เข้ามาซิปโควิดยังไงตัดเข้ามาตรงกลางแล้วเข้าขวาและยิงโอ้ย ยัดเข้ามาตรงกลางเอาครับทำจิ้งโอ้มาเกี่ยวติดนิติพงษ์ล็อกมาเข้าซ้ายไหลต่อมาแล้วลูกจริงๆโอ้ย ยัดเข้ามาตรงกลางโอ้โหแม่นเลยครับเอาละครับบอลมาเมธีหลุดเข้าไปเมธีซ้ายลูกนี้หูโดนปัดแล้วก็ไปเข้าทางของแบงคอกครับ ฟิลิปไมอาเปิดมาแบบนี้ยังได้บอลอยู่ครับซิปโควิด แต่งเข้าขวาหยอดลูกนี้เข้ามามูเซนยิงติดบล็อกเอาละครับจังหวะนี้ยังไงธีรศิลป์ออกบอลไปทางด้านขวาเปิดเลียดเข้ามาโอ้โห เข้าไหมไม่เข้าครับซิปโควิด บอลทุ่มมาจังหวะนี้จูเนบาติสต้าโมงมาเข้าทางฟิลิปไมอาแบงคอกบุกขึ้นมา ยัดเข้ามาตรงกลางทำชิงกันอยู่บอลหลุดมาคุณโอริเข้าซ้ายซ้ายแล้วยกเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาแล้วครับเซยะคุโนริ ธิติพันธ์ธีรศิลป์แปะคืน ธิติพันธ์เปิดเข้ามาซิปโควิดซิปโควิดเปิดเลียดเข้ามาเอ้าลูกนี้สกัดไม่ดีก็เรียบร้อยเลยครับคุโนริอีกแล้วโอ้โหรับส้มหล่นเลยครับอิโตะ เปิดลูกนี้ลึกมาเสาไกลโหม่งเข้ามาได้แล้วก็ลูกนี้เซนิโอเอาแล้วครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับจากสเตนิโอจูเนียร์ครับระยองลูก้าดริชให้มาเซยะคุโนริ คุโนริเปิดข้ามแนวรับมาแต่ว่าลูกนี้ล้นมาหน่อยยังได้ธีรศิลป์ลองยิงลูกนี้โอ้โห โอ้โหอย่างสวยครับธีรศิลป์แดงดาสามประตูต่อหนึ่งครับ เปิดเข้ามาลูกนี้โหม่งมาแล้วก็สเตโนเอาละครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสามแล้วครับโอ้สเตโนจูเนียร์ปัตตบาฮันลากตัดเข้ามาในกรอบแล้วไหลต่อมาจังหวะนี้ธีรศิลป์ไม่ได้แต่มีตัวมายิงโอ้โหโดยคุโนริ ทุ่มอ้าวทุ่มผิดแบบนี้ อ้าวผู้ตัดสินเป่าครับขออภัยแม่นึกว่าอะไรเอาเป็นว่าจบเกมการแข่งขันนะครับคู่นี้สามประตูต่อสอง